ป้าแก้วจะเห็นโพสต์นี้ <coughs> หลายครั้งนานแล้วนะคะ คือจะผ่านหน้าฟีดมาบ่อยๆ นะคะ ที่มีรูปของสาวไทยคนหนึ่งที่แต่งงาน แล้วไปมีครอบครัวไปสร้างครอบครัวที่ต่างประเทศ แล้วก็จะมีรูปของเด็กหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ เป็นรูปคู่กัน เป็นชาตินี้แม่เลือกเขา ชาติหน้าให้แม่เลือกผมนะ คือหลายๆ คนที่เข้ามาอ่านเข้ามาดูก็จะว่า เอ้า แสดงว่าแม่ทิ้งลูก ไม่ใส่ใจลูกเหรอคะ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนี้ในวัย 20 ปี เติบโตมากับปู่ย่าตั้งแต่เด็ก โดยแม่ได้ไปมีครอบครัวใหม่ที่ต่างประเทศ ปู่กับย่าเลี้ยงเด็กคนนี้มาแต่เกิด โดยที่เด็กคนนี้ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองทั้งหมด เป็นประโยคที่เศร้าที่สุด ไม่ได้ต้องการอะไรจากแม่เลย ขอแค่แม่คิดถึงบ้าง ผู้ให้กำเนิดไม่ประเสริฐเท่าผู้เลี้ยง คำนี้โคตรจริง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เด็กหนุ่มมาโพสต์นะคะ แต่ทีนี้คดีพลิกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาบอกว่าจากกรณีที่เด็กคนนี้โพสต์ว่าแม่ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่และไม่เคยเจอกับแม่กับครอบครัวใหม่เลย อันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ผู้หญิงในรูปคือป้าของผมเอง ความจริงคือเด็กติดการงานไม่ทำ เที่ยวขอแต่เงินแม่ ให้แม่ใช้ ให้แม่มาใช้ตลอด ทักขอเงินญาติทีละ 100 200 บ้าง ขอเงินแม่ก็ไม่ได้เลย ก่อเรื่องใส่ร้ายแม่ขึ้นมา ผมยืนยันว่าแม่ของน้องส่งเสียตลอด ส่งให้น้องเรียน แต่น้องก็ไม่เรียน เอามาทำงานที่ร้านข้าวมันไก่กับพี่ชายแท้ๆ ของน้องที่อุดรก็ติดปัญหา ไม่ยอมตื่นไปทำงานอีก ก็ได้รับออกมาอยู่กับยายที่บ้านนะ งานการก็ไม่ทำ ช่วยตายายเลย ตายายเกี่ยวข้าวอยู่ ตัวเองนอนเล่นโทรศัพท์ปั่นแต่ในห้อง ความจริงคือเด็กไม่เอาไหนเองนะครับ ขอเงินก็ไม่ได้ก็เลยก่อเรื่องเรียกร้องความสนใจ ไม่ใช่ผู้ปกครองทิ้งแต่อย่างใด มันจะรู้ไหมว่าแม่มันป่วยไม่สบาย ยังต้องออกไปทำงานส่งเงินให้ลูก 20 ปี มันไม่เด็กแล้วนะครับ พอทำงานช่วยเหลือตัวเองแบ่งเบาภาระแม่ได้แล้ว ขอความเป็นธรรมให้ป้าผมด้วย หัวอกคนเป็นแม่แทบสลาย ลูกชายมาใส่ร้ายตน ใครเห็นก็ขอความกรุณาแชร์ให้ทุกคนตาสว่างรู้ความจริงด้วยนะครับ และคนเล่นคอนเทนต์นี้อยู่กับความรู้สึกของคนอื่น กรุณาลบออกซะนะ ว่าจะไม่โพสต์แล้วนะ แต่ป้าผมถูกเข้าใจผิดเกือบ 20 ล้านวิวแล้ว ฝากแชร์ด้วยนะครับ นะคะ ก็มีคนออกมาอย่างนี้ อันนี้ป้าแก้วก็เลยอยากหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ คือถ้าสมมุติว่าเด็กคนนี้ออกมาโพสต์จริงๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่าช่วงแรกๆ ที่คนเอาเรื่องราวไปปั่นยอดวิวนะคะ เล่นคอนเทนต์นี้ว่าแม่ ทัวร์ไปลงแม่ยับเลยนะคะ ว่าแม่นู่นนี่นั่นนะคะ จริงๆ แล้วไม่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เอาความรู้สึกของตัวเองเลยนะคะ ตัวเองก็ แต่งงานมามีครอบครัวใหม่ที่ต่างประเทศ แต่ถามว่าทิ้งลูกไหม ไม่เคยทิ้งตลอดเวลานะคะ เกือบ 20 ปี ป้าแก้วส่งเสียลูกมาตลอดนะคะ ให้มากกว่าครอบครัวอื่น บางครอบครัวอีกก็ได้นะคะ ป้าแก้วให้ลูกทุกอย่างนะคะ เวลาลูกขอเงินหรืออะไร ป้าแก้วไม่เคยถามเหตุผลเลยนะคะ จนกระทั่งลูกโตไม่เป็น ตอนนี้เขา 30 กว่า เขายังโตไม่เป็นเลยนะคะ คือเลี้ยงลูกแบบสปอย เพราะว่าเราจะมีความรู้สึกผิดที่เราปล่อยเขาไว้ที่เมืองไทยโดยที่ไม่เอาเขามา ผู้หญิงไทยหลายคนนะคะ ที่ได้สามีต่างชาติย้ายมาอยู่ต่างชาติแล้วไม่ได้เอาลูกมาอยู่ด้วย ทุกคนจะมีความคิดแบบนี้นะคะ คือจะป้อนให้ลูกตลอดนะคะ ลูกอยากได้อะไร ลูกขออะไร คือให้เต็มที่เท่าที่กำลังแม่คนหนึ่งที่จะทำได้นะคะ แม้แต่ตัวเองป่วยก็ไม่เกี่ยวนะคะ คือจะพยายามหาเงินส่งให้ตลอด จะติดหนี้เป็นหนี้เป็นสินอะไรก็ได้ จะทุ่มเทให้ครอบครัวที่เมืองไทยตลอดนะคะ คือใครเล่นกับคอนเทนต์นี้ว่าทัวร์ไปลงแม่อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ โพสต์รูปแชร์รูปเข้าไป 20 ล้านวิว 20 กว่าล้านวิวนะคะคุณ คือมันแย่นะคะ แล้วอยากจะให้ลูกๆหลายคนได้สำนึกนะคะ ว่าแม่ที่มาอยู่ต่างประเทศไม่ได้สบายอย่างที่เด็กๆคิดนะคะ ลำบากนะคุณ ลำบากนะลูกที่แม่จะต้องทำงานหนัก ป่วยก็ไปต้องทนไปนะคะ เพราะอะไร เพราะต้องการได้เงินเพื่อที่ส่งไปจุนเจือพวกแกไง